อย่างที่บอกนะฮะ นี่เป็น มือใหม่หัดแกะกล่อง ดังนั้น มาเริ่มต้นกันที่กล่องแรก ดูว่าจะรอดไหม จริงๆอัลบั้มชุดนี้นะฮะ Loudness ของ Clash นี่วางแผงมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้รับมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว แต่ก็ยอมรับฮะว่ายังไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับ ดังนั้นก็วันนี้มาแกะดูพร้อมๆกันนะฮะ ตัวกล่องก็เป็นลักษณะเป็นกล่องกระดาษนะครับ แต่ว่าความพิเศษตรงหน้าปกนี่ก็จะเห็นคงตอนนี้ก็เริ่มเห็นละ ว่ามันเป็นวิธีการปริ้นแบบ3มิติ ก็คือซ่อน2รูปไว้ในรูปเดียวกันนะฮะ เราจะเห็นรูปที่2ด้วยการพลิกเปลี่ยนมุมเปลี่ยนองศา อันนี้ก็สวยงาม เวลาจับผิวสัมผัสมันก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆแล้วก็มีร่องนะฮะ ด้านข้างก็ทั่วไปฮะก็จะเป็น พวกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายทางสิ่งที่บังคับนะฮะ เขาบังคับให้ต้องมี เช่น กล่องนี้วิธีใช้ เพื่อฟังครับ <laughs> โอเค บอกทำไมวะ นะฮะด้านหลังด้านข้างนี่ก็เป็นโลโก้ Clash แล้วก็ Loudness นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อเพลง มีทั้งหมด 10 เพลงด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น Special Edition นะครับ เป็นโปสเตอร์ Lenticular Design นะครับ แล้วก็โปสการ์ดแล้วก็ Clash Mask นะฮะ มาดูกันว่า เรียกว่าอะไรนะ Lenticular Design ครับไม่ได้ว่ามันหมายถึงไอ้ตัวนี้หรือตัวที่อยู่ข้างใน เพราะว่าตัวนี้ก็ เห็นได้ว่ามันต้องมีการพลิกมุมมอง ถ้าเปิดดูข้างใน นะฮะ สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นกับมุมมองอีกเช่นเดียวกันนะฮะ พลิกมุมนี้ก็จะเห็นเป็นนี่ Clash นะครับผมพยายามหันมุมให้ตรง ถ้าพลิกมุมนี้ ก็จะเป็น Clash อีกภาพหนึ่ง นะฮะ สนุกดีครับ นี่ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวภาพนี้เนี่ยนะครับเขาใส่เฟรมมาให้ ซึ่งก็เป็นลักษณะเป็นกระดาษแข็งกันแต่ว่า คือทำเป็นกรอบไว้อย่างดี สามารถยกขึ้นมา เราจะแยกไปตั้งโชว์ต่างหากอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องตั้งดีๆ <laughs> ไม่งั้นมันจะล้มแบบนี้ เอาเป็นว่าเขาทำเฟรมมาดีก็แล้วกัน <laughs> นะครับ นี่ยกขึ้นมา แล้วข้างในมีอะไรนะฮะก็แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งคือ CD ส่วนหนึ่งก็คือบรรดาของแถมทั้งหลาย ตัว CD เองก็ลักษณะเป็นกระดาษนะครับ ผิวสัมผัสค่อนข้างคือพิมพ์แบบด้านสวยงามมากนะฮะ ชื่อเพลง โลโก้อัลบั้ม Loudness เปิดมาข้างในนะฮะก็มีภาพ หล่อมาก ลักษณะตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยใช้ลักษณะเป็น กระดาษแข็งกับโฟมอัดกันเพื่อทำให้มันเป็นหลุม แล้วก็สามารถเอาซีดีใส่เข้าไปได้ มีโฟมติดอยู่ตรงนี้นะเป็นแก่น นะครับ สวยงาม คุมโทนสีออกมาได้เข้มข้นดีมากนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นของแถม นะครับมีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย โปสการ์ดแล้วก็หน้ากากนะฮะ โปสการ์ดนี่ก็แบ่งเป็นรูปหมู่นะครับ ซึ่ง ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดเชิญ เนื้อเพลงนะฮะ ทั้งหลาย ความจริงนี่คือเสน่ห์ของซีดีนะ คือถ้าไม่มีซีดีเนี่ยมันก็ไม่มีปก ไม่มีปกมันก็ไม่ได้เห็นรายละเอียดเหล่านี้นะฮะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถึง เราอยากให้ศิลปินทำซีดีออกมาเยอะๆนะครับทำ physical product นะจะซีดีจะคัสเซ็ตจะแผ่นเสียงได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีภาพเดี่ยวของสมาชิกแต่ละคน นี่คุณพล เนื้อเพลงนะฮะ หล่อมากนะเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ นี่ก็คุณแฮก เชียร์แมนยูเหมือนผม ฮะคืนนี้เราจะ ร่วมพลังกันนะฮะ แล้วพรุ่งนี้เราจะเชียร์หงส์ด้วยกัน เพื่อให้ชนะแมนซิ นะฮะคุณสุ่ม คุณยักษ์มั่ว <laughs> นั่นนี่มา พ่อหนุ่มบอนไซของเรานะฮะ คุณแบงค์นะครับ คือข้างหลังเนี่ยนอกจากจะเป็นเนื้อเพลงต่างๆแล้วนะฮะ ก็ยังจะมี รายละเอียดเครดิตทีมงานในแต่ละเพลง ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่พอในยุคที่เราฟังเพลงกันแบบสตรีมมิ่งเนี่ย นี่คือสิ่งที่หายไปนะฮะ เราต้องซื้อ physical product แบบนี้แล้วเราจะได้เห็นว่าแต่ละเพลงมีใครทำงานอยู่เบื้องหลังบ้างนะฮะ ใครแต่งทำนอง ใครเขียนเนื้อ ใคร arrange แล้วก็ เนี่ยมีนี่เครดิตลงค่อนข้างละเอียดนะฮะ chorus vocal editing digital editing นะครับนี่คือความ จะบอกว่าความพิเศษก็ไม่เชิง เพราะว่ามันมีอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าระยะหลังเนี่ยเราไม่ได้เจอ เพราะว่ามันเป็นการสตรีมมิ่งเปิดฟังจาก YouTube อะไรอย่างนี้ไปหมดนะครับ แล้วก็ในซองนี้ก็จะเป็นของแถมชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือ หน้ากากผ้านะครับ ก็มี นี่โลโก้ Clash นะฮะ เป็นลักษณะที่ มีสายคล้องคอด้วยนะครับ จะได้ไม่หาย แกะมาดูสักหน่อย นี่คือยังไม่ได้แกะจริงๆนะครับเนี่ย ใหม่เอี่ยม มีใครจะ CF ไหมฮะ <laughs> นี่ฮะว้าก็เป็นโลโก้ Clash ตัว A นะครับ ก็สีก็คุมโทนไว้แดงดำ สวยงามมาก ตอนนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่ามีจำหน่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าจะ วางแผงไปตั้งแต่เดือนตุลาคม ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้คือ มันอาจจะหมด แล้วตอนนี้เริ่มขายกันแบบ resale หรือว่ามันยังคง <laughs> มีวางจำหน่ายในราคาปกติ คือราคาปกติเขานี่คือ 899 บาทนะฮะกล่องนี้ก็ลองไป search ดูนะฮะว่ายังมีอยู่หรือเปล่าที่ไหนนะครับ ใครที่ยังไม่มีเผื่อจะจับจองเป็นเจ้าของได้ อ่ะ นี่คือกล่องแรกที่จะแกะกันในวันนี้นะครับ box set ของ Clash อัลบั้ม Loudness